คาถาเรียกเงินเรียกทองมากองตรงหน้า ก่อนสวดคาถานี้ควรอาบน้ำชำระล้างร่างกายจนสะอาด จากนั้นตั้งสมาธิให้มั่นแล้วนึกถึงแต่สิ่งดีงามเตรียมน้ำสะอาดใส่ขันไว้ยกขึ้นเหนือหัว ท่องบทสวดทั้งหมด เก้า จบแล้วเป่าใส่น้ำในขันเพื่อทำเป็นน้ำมนต์ประพรมทั่วร้านก่อนที่จะทำการเปิดร้านของทุกๆวันเพื่อช่วยให้ค้าขายดีมีกำไรลูกค้าเข้าร้านอย่างไม่ขาดสายนั่นเอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังพหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเปมนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตังพันธังเอหิ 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 พุทธังพหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเปมนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตังพันธังเอหิ